อ่าสวัสดีครับกลับมาอีกครั้งนะครับกับร้านหทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้า นะครับ วันนี้เรามาจัดโปรอีกแล้วนะครับจัดโปรเด็ดนะครับกับสาย Shimano Kairiki นะครับ สี่ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้เป็นสายถักสี่นะครับ Make in Japan แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากค่าย Shimano นะครับ ตัวนี้นี่ได้การันตีจากทางบริษัทของ Shimano Japan ด้วยนะครับว่าเป็นสายที่ไม่ค่อยขึ้นขุยนะครับแล้วก็เรียบเนียน นะครับไม่ค่อยตีเกลียวครับตัวนี้ถ้าเป็นพวกสาย spin ตีชายฝั่งนะครับตกกระพงเนี่ยของชอบเลยครับตัวนี้ใช้งานง่าย ตัวนี้ผมจัดโปรนะครับจากปกติห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับเหลือเพียงสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะบวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยห้าสิบบาทนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อ หนึ่งม้วนสองม้วนสามม้วนค่าส่งก็ห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ นะก็เข้ามาเบอร์หนึ่งประมาณสักยี่สิบม้วนนะผมจัดให้พิเศษแล้วกันนะครับม้วนละสี่ร้อยห้าสิบบาท ความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับมีสิบห้าปอนด์นะครับอ่าไล่กันทีละเบอร์เลยแล้วกันนะครับสายทุกตัวจะเป็นสาย multicolor นะครับหรือสายสลับสีนะครับสามารถเอาไป cast เอาไป jigging นะครับได้หมดนะ สิบห้าปอนด์หน้าตัด ศูนย์จุดหนึ่งหก นะครับนะรับได้แปดกิโลนะครับ ยี่สิบปอนด์หน้าตัด ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับรับได้ เดี๋ยวผมมองแป๊บนึงนะสิบสามกิโลนะครับ นะแล้วก็สามสิบปอนด์นะครับหน้าตัด ศูนย์จุดสองสาม นะรับได้ สิบแปดจุดหก กิโลนะครับหรือตีสักสิบเก้าโลนั่นเองนะครับ ยี่สี่สิบปอนด์นะครับหน้าตัด ศูนย์จุดสองแปด มิลนะครับนะรับได้ยี่สิบหกกิโลแล้วก็ห้าสิบปอนด์นะครับใหญ่สุดนะครับ ศูนย์จุดสามหนึ่ง นะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ multicolor ก็นี่ให้ดูความเนียนนะครับสายเนียนมากแล้วไม่ค่อยขึ้นขุยครับลูกค้าที่เอาไปใช้บอกว่าเออมันตีง่ายนะครับแล้วมันไม่ค่อยตีเกลียว นี่ของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจากค่าย Shimano เป็น Make in Japan นะครับมันไม่ใช่พวกสายจีนที่เขามาขายกันม้วนหนึ่ง แปดสิบร้อยหนึ่งนะครับก็คือ diameter เขาไม่ค่อยตรงนะครับบางทีเขาเขียน หนึ่งจุดหก อย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้โหหน้าตัดมันยังกับ ศูนย์จุดสองสาม อย่างงี้มันก็ไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็น Make in Japan เนี่ยเรื่อง diameter เนี่ยเขาค่อนข้างเป๊ะนะครับฉะนั้นหายห่วงนะครับ นะโอเคก็ฝากไว้ตัวหนึ่งนะครับกับสาย Shimano นะครับถักสี่นะครับ จัดโปรให้สี่ร้อยห้าสิบบาทค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วประเทศไทยห้าสิบบาทนะครับไม่ว่าคุณจะซื้อหนึ่งม้วนสิบม้วนยี่สิบม้วนผมก็คิดห้าสิบบาทนะครับ นะเอารีบหน่อยแล้วกันครับมีมาแค่นี้นะม้วนละสี่ร้อยห้าสิบความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะครับย้ำนะครับความยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรฉะนั้นเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน โอเคงั้นลากันไปก่อนนะครับอ้อวิธีการสั่งซื้อนะครับทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage หทัยฟิชชิ่ง Sukhumvit แปดสิบห้านะครับ นะแล้วเราเลือกเบอร์มาให้เรียบร้อยเลยบอกเอาสาย Shimano ครับ นะเบอร์อะไรนะครับ ยี่สิบปอนด์สิบห้าปอนด์อ่าเราเลือกมาเลยนะครับสามสิบนี่สายมันเนียนจริงๆนะครับ มันเนียนพอๆกับสายถักแปดของ ของพวกสายจีนนะครับ ที่ผมเคยจับและเส้นมันเล็กนะครับ ปกติพวกสายถักสี่เนี่ยเส้นเขาจะใหญ่มาก นะครับ คือ diameter มันไม่ค่อยตรงว่างั้นเถอะที่เขามาขายกันม้วนละร้อยร้อยห้าสิบอย่างเงี้ยนะครับนะ แต่ก็ลองดูของ Shimano ครับ มาตรฐาน Japan อยู่แล้วนะครับ โอเค ใครที่ดูมาจากทาง YouTube นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ และรีบทักเข้ามาที่ Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่าง นะ โอเค ครับ สวัสดีครับ